ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร channel นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลาลงคลิปใหม่มานะครับผมจะได้เห็นพร้อมกันครับผมกับคนอื่นเด้อพี่น้องบางบางท่านนะครับผมไม่ได้กดติดตามไว้นะครับไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปไปก็จะเห็นช้ากว่าคนอื่นนะครับผมบางทีสินค้าที่ท่านต้องการก็มีคนอื่นเอาไปแล้วนะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีไมค์ลอยนะครับผมเข้ามาสองตัวเด้อครับผมเป็นไมค์ชัวร์นะครับไมค์ชัวร์แท้นะครับผมเดี๋ยวเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้เป็น ครับผมเป็นไมค์ชัวร์นะครับผมอันนี้เป็นกล่อง ครับผมเป็นกล่องมาอย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ ครับผมนี่ครับ ครับผมตัวนี้นะครับผมลูกไม้นะครับลูกไม้เป็น พี จี พี จี ห้าแปด นะครับลูกไม้เป็น พี จี ห้าแปด นะครับผมตัวนี้สวิตช์จะอยู่ด้านล่างนะครับสวิตช์อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ครับผมส่วนตัวไม้นะครับตัวไม้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผมผมทดสอบแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องก่อนที่จะมานำเสนอนะครับผมหรือท่านไหนต้องการให้รีวิวให้นะครับก็ยินดีเด้อพี่น้องครับผมอ่าพอดีผมทำคลิปคนเดียวทำคลิปมือเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นนะครับ เป็นรุ่น เอส วี เอ็กซ์ สี่ นะครับ เอส วี เอ็กซ์ สี่ นะครับครับผมตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นไมค์ชัวร์นะครับแท้มหาจักรนะครับไมค์ตัวแท้มหาจักรเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผมนี่ครับซื้อมาจากร้านนี้นะครับผมห้างดนตรี ย่งเซ็งนะครับนี่ครับผม เอส วี เอ็กซ์ สี่ นะครับ แล้วก็ตัวคลื่นนะครับผมตัวนี้ตัวคลื่นนะครับผมเป็นคลื่นสามารถปรับคลื่นได้เด้อพี่น้องตัวนี้ ครับคลื่นจะอยู่ที่นะครับผมเจ็ดเก้าสี่นะครับถึงแปดศูนย์หกนะครับผมซึ่งคลื่นนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับพี่น้องตรงนี้ครับเจ็ดเก้าสี่ถึงแปดศูนย์หกนะครับผมคลื่นนี้จะเป็นคลื่นใหม่นะครับครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับพี่น้อง ครับผมไม่ ไม่มีผลนะครับผมไม่มีผลกับคลื่นโทรศัพท์นะครับผมไม่มีผลกับคลื่นทีวีดิจิตอลนะครับผมเพราะว่าครับผมคลื่นนี้เป็นคลื่นใหม่แล้วนะครับผมนี่ครับ เจ็ดเก้าสี่ถึงแปดศูนย์หกนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจเด้อนี่ครับผมลูกไม้เป็นไม้แบบไม้ตัวเดียวนะครับตัวนี้ครับผมเป็นไม้ชัวร์นะครับไม้ชัวร์แท้นะครับผมเสียงดีมากครับพี่น้อง ครับผมตัวนี้รับประกันเลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ ครับผมพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมอะแดปเตอร์ก็เดิมนะครับตัวนี้ครับผมอะแดปเตอร์ก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่ครับตัวใหม่นะครับเดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับพี่น้อง ครับผมสภาพดีอยู่เด้อตัวนี้นี่ครับสภาพสวยเลยนะครับผมตัวนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องครับ นี่ครับผมปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้เด้อ นี่ครับผมสภาพยังสวยนะครับ ผมไม่บุบนะครับ นี่ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ผมตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับ ผมอ่ะจัดโปรนะครับพิเศษนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับกล่องแบบนี้เลยนะครับพร้อมกล่องนะครับ นี่ครับท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมมาดูอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องครับผมตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับนี่ครับเป็นไมค์ชัวนะครับ ผม ครับผมตัวนี้เป็นไมค์ชัว wireless นะครับ พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับผมอ่ะตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้ลูกไม้นะครับ ลูกไม้จะเป็นนะครับ ผม เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ ตัวลูกไม้จะเป็น เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ ผมนี่ครับสภาพตัวไม้ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับ พี่น้องครับถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับ ผมตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ผม ก็คือตัวนี้นะครับ ผม สามารถนะครับ ผมดึงได้ไกลนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ในพื้นที่ที่ไม่ทึบจนเกินไปนะครับ ผมตัวนี้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ผม สามารถรับคลื่นได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับนี่ ท่านใดสนใจเด้อครับผมตัวนี้นะครับ ผมปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ พิเศษยังไงนะพี่น้องก็คือตัวนี้นะครับ ผมสามารถปรับจูนคลื่นได้นะครับ ปรับจูนคลื่นได้เหมือนกับตัวนั้นเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ จะเป็นรุ่นใหม่กว่าอะแดปเตอร์ก็เดิมๆนะครับอะแดปเตอร์เดิมๆอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผม ฝั่งไหนฝั่งอ๋อฝั่งนี้นะครับ พี่น้อง ครับ นี่ครับ ผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับนี่ครับ ผมสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ <laughs> ยังไม่หลุดออกเลยนะครับ นี่ครับผมตรงนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ สามารถ ครับผมปรับนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ถึง ผมไม่แน่ใจว่ากี่ channel หกสิบเอ็ด channel นะครับ หกสิบหรือเท่าไหร่นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผมเป็นดิจิตอลนะครับ เป็นตัวเลขดิจิตอลเลยนะครับ ผมส่วนตัวนี้นะครับคลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครับคลื่นตัวนี้นะครับ ผมอยู่ที่นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับถึงห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ผมซึ่งคลื่นตัวนี้นะครับ ผมก็จะไม่ไปชนกับคลื่น ทีวีดิจิตอลนะครับ ไม่ไปชนกับคลื่นโทรศัพท์นะครับ ผมก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ผมถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับพี่น้องไม่ต้องไปกลัวว่าครับผมเอาไปใช้แล้วจะเป็นคลื่นเก่านะครับ ผมเอาไปใช้แล้วนะครับ ผมสัญญาณจะไปกวน ครับผมกับคลื่นทีวีนะครับ ไปกวนกับคลื่นโทรศัพท์นะครับ ผมตัวนี้นะครับ สามารถจูนคลื่นนี้ได้นะครับ ผมถ้าคลื่นไหนที่มันใกล้กับคลื่นโทรศัพท์เราก็สามารถจูนนี้ได้นะครับ ผมก็คือตัวนี้นะครับ วิธีจูนนะครับ วิธีจูนก็คือเราจะกดตัวนี้ไปนะครับ กดไปครับผมมันก็จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ผมเราเราจะเลือกที่ channel ที่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเราเลือก channel ที่ยี่สิบนะครับ พอเราเลือกได้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มากดตัวนี้แช่นะครับ วิธีเลือกนะครับ กดแช่แล้วก็นะครับ ตรงก็คือตรงตูดตรงนี้นะครับ ตรงตูดตรงนี้จะมีสัญญาณนะครับ จะมีสัญญาณรับนะครับ จะมีสัญญาณรับนะครับ ก็คือเรายื่นตูดตรงนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็กดแช่นะครับ กดแช่อย่างนี้เลยนะครับ ผมอ่ะคลื่นมันก็จะอ่า คลื่นก็จะเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ไฟเขียวตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่าก็คือถ้าคลื่นไหนมันมีปัญหาหน่อยเราเราเราก็เลื่อนได้นะครับ ผมเลื่อน ครับผมเลื่อนหานะครับ ผมเลื่อนหาแล้วก็มาสแกนตรงนี้นะครับผมตัวนี้สามารถสแกนได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ผมสภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมท่านไหนสนใจเด้อนี่ ครับบอกเลยว่าแจ่มเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมตัวไมค์ก็สภาพดีนะครับ สภาพดีนะครับ ครับผมอยู่ในกล่องนะครับ อยู่ในกล่องที่มาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับท่านไหนซื้อไปใช้นะครับ ผมไม่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับผมเสียงดีมากนะครับ ผมเป็นชัวร์แท้นะพี่น้องครับผมเป็นชัวร์แท้เลยนะครับ ครับผมตัวนี้ก็จัดราคาเท่ากันไปเลยนะครับ ผมตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือจะมีเป็นโลโก้ดิจิตอลนะครับ เป็นโลโก้ดิจิตอลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ เป็น manual นะครับ ครับผมก็ข้อแตกต่างเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมใช้ดูทั้งสองตัวนะครับ ครับผมข้อแตกต่างก็คือนะครับ ผมก็คือเวลาเราเราปรับจูนนะครับ ตัวนี้ครับผมจะเป็น จะเป็นแบบหมุนนะครับ จะเป็นแบบหมุนคลื่นนะครับ นี่ครับ ก็คือคลื่นก็จะไปตามนี้นะครับ พี่น้องนี่ครับ ก็จะเป็นแบบหมุน แต่ว่าตัวนี้จะขึ้นเป็นตัวเลขดิจิตอลให้เราเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะขึ้นเป็นตัวเลขดิจิตอลให้เราเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับ พี่น้องนี่ ครับผมตามนี้เลยนะครับ ผมอ่ะท่านไหนสนใจเด้อครับผมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ผมอันนี้เน้นเน้นโทรนะครับ พี่น้องครับผมเพราะว่า บางท่านไปคอมเมนต์นะครับ ไปคอมเมนต์ใต้คลิปบางทีผมไม่มีเวลาจริงครับ เพราะว่าบางที ลงคลิปเสร็จปุ๊บผมก็ไปธุระนะครับ ผมบางทีไปเอาของนะครับ ก็ขับรถนะครับ ก็ไม่สะดวกที่จะมาตอบท่านอยู่อยู่อยู่แล้วนะครับ ผมก็บางทีท่านต้องการสินค้านะครับ ท่านก็จะไม่ทันคนอื่นเด้อพี่น้องครับผมอันนี้ขอความกรุณานิดนึงนะครับ ผมท่านไหนสนใจสินค้านะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ผมไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ผม ย้ำอีกทีนะครับ ผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับ หรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับ ผมท่านไหนไม่สะดวกผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่จะเข้ามานะครับ ผมรบกวนโทรมาก่อนเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมเวลาลงคลิปมานะครับท่านจะได้เห็นครับผมคลิป ใหม่นะครับ พร้อมกับคนอื่นนะครับ ผมท่านก็จะได้ตัดสินใจในการซื้อสินค้าได้ทันท่วงทีนะครับ ผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมท่านไหนต้องการให้รีวิวนะครับ ผมสามารถทักไลน์เข้ามาส่วนตัวได้ครับผมเดี๋ยวผมรีวิวนะครับทำเป็นวิดีโอนะครับทดลองนะครับให้พี่น้องได้นะครับ ผมก่อนที่ท่านจะซื้อนะครับ ผมยินดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ